เลย พอตรงนี้คือเราจะเห็นว่า n เนี่ยนะครับ n มันเท่ากับ35ซึ่งมันมากกว่า 30แสดงว่าต้องใช้ z ละ ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างน้ำหนักของมารดาที่เพิ่มขึ้นระหว่างตั้งครรภ์และน้ำหนักแรกเกิดของบุตรพบว่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์เป็น 0.8 นะอันนี้เขาก็ บอกค่า r มานะครับ นะเพราะมันภายใต้คำว่าสุ่มนะตรงนี้ค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ก็คือ r เล็ก ข้อ1ถามว่าด้วยระดับนัยสำคัญ 10% ตรงนี้ก็คืออัลฟาเท่ากับ 0.10 นะ จงทดสอบสมมติฐานว่าค่าสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ ของประชากรมีค่าต่ำกว่า 0.9 นะต่ำกว่าคำพูดว่าต่ำกว่านะ เพราะฉะนั้นต่ำกว่าก็คือน้อยกว่า 0.9 ใช่ไหมตั้งตัวนี้ตัวแรก ส่วนตรงนี้โลก็คือมากกว่าหรือเท่ากับ 0.9 แทนนะครับ ระดับนัยสำคัญก็คือ 0.10 ตั้งไปละค่าสถิติทดสอบตรงนี้เราก็ต้องใช้ค่า z เนาะ คราวนี้ มันก็คือ z นะ z เท่ากับอะไร r ลบมิว r จะต้องทำการแปลงเนาะหารด้วยซิกมา r เพราะฉะนั้นมาดูซิ ทีละสเต็ป อันนี้เราบอกว่า r ของเราเท่ากับนะครับ 0.8 คุยกันก่อนเพราะว่าเรามี r เล็ก 0.8 จะได้ว่า คราวนี้ เราก็ต้องมาเปิดตารางที่เหลือเนาะ คราวนี้สูตรของ r เล็กนี่คืออะไรนะครับ คือการคำนวณ r เล็กถ้านักศึกษาย้อนกลับไปดูหน้า 26 นะครับหน้า 26ไหนเปิดไปดูซิ เนี่ยเราจะมีความสัมพันธ์ตรงนี้ว่าถ้าเรามี r เล็กแล้วเราจะได้ r ใหญ่ ใช่ไหม แล้วถ้าเรามีโลเราก็จะได้มิว r แล้วถ้าเรามี n เราก็จะรู้ซิกมากำลัง 2r นะ โอเค แต่ว่าเราจะไม่แทนในสูตรนะครับเราจะไปเปิดตาราง Fisher Transformation นะครับ คราวนี้ r เท่ากับ 0.8 ในตาราง Fisher Information เป็นอย่างไรไปดู เดี๋ยวขออนุญาต นี่คือตารางสุดท้ายตาราง Fisher Transformation เมื่อกี้ R เราบอกว่าเป็น 0.8 ใช่ไหมหา 0.8 ซิ R เป็น 0.8 คือตรงนี้ นะเราดูค่า R เนาะ R กับ rho นี่ดูตรงนี้หมดเลย เราค่อยไปดูค่า Z ทางขวามือ นะ R หรือ rho ดูช่องนี้นะครับ เขาบอกว่าถ้า R เป็น 0.8 มันก็จะได้ตรงนี้ นะ ได้ R ใหญ่คือ 1.099 นะครับ นะเพราะฉะนั้น R ใหญ่คือ 1.099 ต่อมาโลของเรา นะ โลของเราคือ 0.9 นะโลของเราคือ 0.9 จะได้ว่า คือเราอย่าลืมว่าโล นะที่ transform ไปเป็น mu r เนี่ยนะครับ นะกับค่า r เล็กที่ transform ไปเป็น r เนี่ยมันเป็นสูตร1ส่วน ln r อันหนึงเป็น1ส่วน ln ที่มี r หนึ่งเป็น1ส่วน ln ที่มี rho เนาะมันก็ transform ได้เหมือนกัน นะrho เป็น 0.9 เปิดไปดูตารางสถิติ rho เป็น 0.9 คือตรงนี้ ได้ 1.472 โอเค 1.472 ตรงนี้คือ 1.472 นะครับ ส่วนซิกมา r เท่ากับ 1 ส่วนอันนี้อาจารย์เขียนสูตรได้ n ลบ3มีค่าเท่ากับ ของเรามัน 35 ใช่ไหมเพราะนั้นตรงนี้ก็คือ 32 เนาะ กดเครื่องคิดเลขออกมาได้ 0.18 คราวนี้ เราก็พร้อมคำนวณ z cal แล้ว นะ เพราะฉะนั้น z cal เท่ากับ r ใหญ่ 1.099 ลบ 1.472 หาร 0.18 เนาะโอเคตามสูตร ได้ออกมาคือลบ 2.06 ลบ 2.06 ต่อไป นะครับคราวนี้ กำหนดสมมุติฐานกำหนดระดับนัยสำคัญค่าสถิติทดสอบ ต่อไปบริเวณวิกฤต บริเวณวิกฤต นักศึกษาดูนะครับ เป็นการทดสอบกี่หางคำตอบคือ1หางทางซ้ายเพราะว่า ดูที่สมมติฐาน H1 มีค่าน้อยกว่านะครับ โอเค โอเค นะ ค่าวิกฤต คือ T อันนี้มันคือ T alpha เนาะ T alpha D เอ้ยไม่ใช่ขอโทษ ลืม Z นะ Z alpha นะครับ Z alpha นะ Z alpha จริงๆเนี่ยไอ้นี้มันฝั่งซ้ายใช่ไหมแต่มันจะเท่ากับ Z ที่1ลบ alpha มันจะย้อนกลับกันเนาะจะอ่านได้นะแต่มันติดลบไงนะ คราวนี้ Z ที่1ลบ alpha คือเท่าไหร่ คือ Z ที่ 0.90 ครับ นะซึ่งมีค่าเท่ากับ 0.9 เราไปอ่าน 0.9 สิ เดี๋ยว เปิดตารางก่อน 0.9 ไหนนา 0.9 ก็คือค่านี้ ใช่ไหมเห็นไหมอาจารย์บอกให้อ่านสะสมตรงนี้ 0.9 คือตรงนี้ ค่า z คือ 1.282 ครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคขออภัย กีหลุดเพราะนั้นZ ที่ probability 0.9 จะให้ค่า Z หรือ critical คือ 1.282 นะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าตรงนี้ 1.282 ตรงนี้ติดลบเนาะเพราะมันอยู่ฝั่งนี้ลบ 1.282 โอเคแล้วเราคำนวณ Z cal นะบริเวณวิกฤตเขียนไว้ก่อนบริเวณวิกฤต บริเวณวิกฤต คือ Z น้อยกว่า ลบ 1.282 นะครับ เราจะเห็นว่า อะไร Z ของเรามีค่าน้อยกว่า Z cal น้อยกว่าลบ 1.282 ใช่ไหม Z cal ของเราคือเท่าไหร่ Z cal ของเราคือลบ 2.06 ตรงนี้ก็คือ Z cal การตัดสินใจเป็นยังไงมันน้อยกว่า จึง ปฏิเสธ H0 และ ยอมรับ H1 นะ สรุปผลนิดนึงสรุปผล ที่ไม่พอ เราก็เอาที่เขาบอกเลยมาตอบนะว่า ผลก่อน ค่าสัมประสิทธิ์ สห สัมพันธ์ ของประชากร มีค่าน้อยกว่า 0.9 ที่ระดับ นัยสำคัญ 0.10 โอเค นะครับ จบไป อันนี้ part 1เนาะ ต่อไป part ที่2ว่าด้วยการคำนวณช่วงความเชื่อมั่น ว่าด้วยเรื่องการคำนวณช่วงความเชื่อมั่น จงหาช่วงความเชื่อมั่น 90% ของสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์ประชากร แค่นี้มันถามแค่นี้ สั้นๆเลย ครับ สูตรของเราก็คือ r ลบใช่ไหม1ลบ r ลบโทษ r ลบ z ของ1ลบอัลฟาส่วน2คูณกับซิกมา r อีกส่วนหนึ่งก็คือ น้อยกว่ามิว r น้อยกว่า r บวกอะไรครับ z ของ1ลบอะไร1ลบอัลฟาส่วน2คูณกับซิกมา r เนาะโอเค เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ค่า r เนี่ยนะครับค่า r เราได้มาแล้วนะแต่ว่า ตัวที่เรายังไม่ได้คือ ตรงนี้ อัลฟา มันคือเท่าไหร่ อัลฟามันคือ 0.10 นะ อัลฟาส่วน2อันนี้เราทดกันก่อน 0.05 1ลบอัลฟาส่วน2ก็คือ 0.95 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูว่า e 0.95 ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาก่อน z ที่ 0.95 เนาะมันคือเท่าไหร่ เปิดตาราง z อีกรอบนึง z ที่ 0.95 คือตรงนี้ ได้ออกมาคือ 1.645 นะครับ นะได้ 1.645 เพราะฉะนั้นเราก็แทน r จากข้างบนที่เราคำนวณมา ค่า r ของเราคือ1 จุดเท่าไหร่ 1.099 ลบกับ z ก็คือ 1.645 คูณกับซิกมา r ซิกมา r ก็คือ 0.18 0.18 น้อยกว่ามิว r น้อยกว่า 1.099 ลบเป็นบวก 1.645 0.18 โอเค อาจารย์คิดอันนี้ก่อน ทีละ step 1.645 คูณ 0.18 0.2961 ลบ 0.2961 น้อยกว่ามิว r น้อยกว่า 1.099 บวก 0.2961 อันนี้บวก 1.099 ตรงนี้มันคือ 1.3951 น้อยกว่า 1.099 ลบ 2961 ตรงนี้คือ 0.8029 เนาะอ่ะโอเค คราวนี้เรา มันคือมิว r เพราะฉะนั้นเราก็จะดูย้อนเนาะ <coughs> เราก็จะดูย้อนกลับไปที่ตารางสถิติ เราก็จะดูย้อนไปดูที่ตาราง Fisher Information สุดท้าย นะไอ้ Fisher Information สุดท้าย นะซึ่งไอ้ศูนย์ที่เราคำนวณเมื่อตะกี้นี้เราจะเห็นว่ามันมี 0.8 กับ 1.39 เนาะ 0.8 นะ 0.8 กับ 1.39 คือ 0.8 เนี่ยนะครับ นะไอ้คือ 0.8 ตรงเนี้ยนะครับ คือไอ้เดี๋ยวขอโทษถึงไหนละงง 0.8029 นะกับในตาราง Fisher Information เนี่ยมันเป็น 0.793 ซึ่งมันประมาณ 0.8 นะซึ่งโอเคไอ้นี่ประมาณ 0.8 และไอ้นี่ของเราก็ประมาณ 0.8 ด้วย คือมันไม่มีค่าตรงเป๊ะไงมันก็ต้องประมาณเนาะ เพราะฉะนั้นค่านี้ก็คือเราก็ถือว่าประมาณ 0.8 ส่วนค่าตรงนี้ นะเราก็ถือว่าประมาณเท่าไหร่ฮะ ประมาณ 1.4 แล้วกันอ่ะ โลมเพราะมันไม่มีค่าแล้ว ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าประมาณด้วย 0.8 มันก็จะได้ออกมาเป็น 0.66 66 ส่วนตรงนี้ถ้ามิว r ของเราเป็น 1.4 เราก็ไปดู 1.4 นะ 1.4 1.4 ก็ไปใกล้กับนะ 1.42 อ่ะเนาะ นะแต่ถ้าจะเอาตรงๆ 1.39 มันก็จะใกล้กับ 0.88 เนาะเอาตรงๆนะแต่ไม่เป็นไร 1.4 ก็ใกล้ 1.42 แล้วกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะได้ออกมาเป็นลืม 0.89 นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือค่านี้ก็คือ 0.89 แต่ตรงนี้เราก็จะได้โลแล้วนะครับเพราะว่ามันเปลี่ยนกลับมาเป็นโลเพราะฉะนั้น ช่วงความเชื่อมั่น 90% ของสัมประสิทธิ์สหสัมพันธ์นะจากนี่มานี่ให้ดูอะไร ดูตาราง Fisher Transformation เนาะ โอเค มันค่านี้ก็คือคำตอบละที่เราจะประมาณนะอันนี้ก็คือประมาณโลละก็ตอบเท่านี้ นะครับ โอเค อ่ะขอดูอีกข้อหนึ่งข้อสุดท้ายของบทนี้นะครับ ในการสำรวจผลผลิต และปริมาณปุ๋ยนะครับ ที่ใช้นะครับปริมาณปุ๋ยที่ใช้ในระดับต่างๆของเกษตรกรจำนวน5ครัวเรือนนะครับ พบว่า สมการถดถอยเชิงเส้นเห็นไหมเขาก็จะพูดไปเรื่อยนะ โดยวิธีกำลังสองน้อยสุดคือ y hat เท่ากับเท่านี้นะ ความคลาดเคลื่อน มาตรฐานของการประมาณค่าก็คือค่านี้และความแปรปรวนของความชัน <coughs> ก็คือค่านี้ กำหนดให้ซัม y และซัม y กำลังสองมานะครับ <coughs> อาจารย์จะทำให้ดูข้อหนึ่งแล้วเราลองไปทำอีกข้อหนึ่งเองเนาะ อันนี้เขาให้ทดสอบ ว่ามันมีความสัมพันธ์กันไหมนะครับ โอเค เรามาดูข้อมูลก่อนว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเกษตรกรอันนี้คือ ในการสำรวจเนาะสำรวจเราใช้กับกลุ่มตัวอย่างนั้นในการสำรวจมันใช้กับกลุ่มตัวอย่าง เกษตรกร5ครัวเรือนนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เรารู้แล้ว อันนี้คือ n ได้สมการการถดถอยเชิงเส้นนะครับนะ 20.4 ตรงนี้มันบอกอะไรมันบอก b0 5.2 ตรงนี้มันบอกอะไรครับ บอก b1 เนาะ ตอนนี้เรารู้ค่า b0 b1 แล้ว โอเค นะโอเคคราวนี้ ความคลาดเคลื่อนมาตรฐานของการประมาณค่าตรงนี้คือ SE ถูกไหม SE โอเค คราวนี้ความแปรปรวนของความชันใช่ไหมไอ้ตรงนี้มันก็พูดงงๆนิดนึงความแปรปรวนของความชัน ใดๆก็ตามถ้าอยากได้ความแปรปรวนถ้าอยากได้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของความชันก็คือ S B1 ก็จับมันไปถอดแล้ว ถอดรูทซะจบเลย ก็คือ 0.8534 เนาะ คราวนี้ เรา ดูข้อมูลต่างๆนานาแล้วเนี่ยนะครับนะ เขาถามว่าจากข้อมูลการสำรวจสรุปโดยทั่วไปได้หรือไม่ว่าผลผลิตข้าวและปริมาณปุ๋ยมีความสัมพันธ์กัน กำหนดระดับนัยสำคัญ 5% นะถามว่าเราทดสอบความสัมพันธ์โดยใช้โลได้ไหม ได้หรือใช้เบต้า1ก็ได้ แต่ ข้อนี้นะครับข้อมูลมันไม่เพียงพอที่จะไปใช้การทดสอบสัมประสิทธิ์ศาสตร์สัมพันธ์เนาะไปทดสอบโลไม่ได้ เพราะดูแนวโน้มแล้วเนี่ยนะครับข้อมูลน่าจะมาในฝั่งของเบต้า1มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเราก็มันไม่มีตรงไหนบอก R นี่เราการจะหา R มัน มีข้อมูลแค่นี้มันไม่สามารถ หา R ได้ถึงขั้นนั้นเนาะเพราะฉะนั้นเราทดสอบเบต้าน่าจะง่ายกว่า นะเป็นสิ่งที่นักศึกษาจะต้อง justify นะครับต้องวิเคราะห์ด้วยนะครับข้อที่1กำหนด สมมติฐาน นะ ก็คือ h0 กับ h1 เบต้า1ไม่เท่ากับ0กับเบต้า1เท่ากับ0เพราะฉะนั้นตรงนี้ เขาบอกว่า ผลผลิต ข้าวและปริมาณปุ๋ยมีความสัมพันธ์กันนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะตั้งเบต้า1ก่อน นะที่ไม่เท่ากับ0นะก็คือ กำหนด h1 มาต่อไป2กำหนด ระดับ นัยสำคัญ คือ 0.05 อันที่3ค่าสถิติทดสอบนะครับสถิติทดสอบ นะ tcal เท่ากับนะครับเหตุผลที่เป็น t เพราะว่า n น้อยกว่า30นะ n ในที่นี้ก็คือ5 tcal เท่ากับ b1 ลบ0ใช่ไหมส่วนด้วย sb1 นะ จริงๆเนี่ยไอ sb1 เนี่ยเราก็รู้แล้วเพราะว่าเขาพูดถึงอะไรครับความแปรปรวนของความชันนะเอาไปถอดรูทก็คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ sb1 นะไอ0ก็มาจากนี้ไอ0นี่ B1 ลบ0เพราะฉะนั้น B1 ลบ0 B1 ของเราก็ได้มาจากโจทย์เนาะก็คือเท่าไหร่ 5.2 นะครับ ส่วน SB1 นะ SB1 ก็ถอดรูทออกมาก็จะเป็น 0.8 โทษ 0.8534 ยังไม่ถอดรูทเนาะกำหนดค่า B1 ออกมา ก็คือ 5.629 ครับ ต่อไปข้อที่ 4 ครับ การตัดสินใจ บริเวณวิกฤตบริเวณวิกฤตก็ได้โอเค เราก็ดูว่าเป็นการทดสอบแบบไหน คราวนี้ค่าวิกฤตก่อนนะครับค่าวิกฤต คือมันสองหางใช่ไหมเพราะว่า มันมีเครื่องหมายไม่เท่ากับที่ h1 ค่าวิกฤต t ที่1ลบอัลฟาส่วน2 degree of freedom n ลบ2นะครับ อัลฟาก็คือ 0.05 อัลฟาส่วน2ก็คือ 0.025 เพราะนั้นตรงนี้ได้ 0.975 degree of freedom 5ลบ2ก็จะเหลือ5ลบ2เหลือ3ไปเปิดตาราง T คราวนี้ ตาราง T ตาราง T degree of freedom เอา เมื่อกี้ลืมขอโทษ 0.975 degree of freedom 3 0.975 degree of freedom 3 อยู่ตรงนี้ นะ 3.182 มันมี2ค่าก็คือ บวกลบ 3.182 นะ มันตรงนี้ลบ 3.182 3.182 นะครับ ต่อไปบริเวณวิกฤต บริเวณวิกฤต คือ t น้อยกว่า ลบ 3.182 หรือ t มากกว่า 3.182 เราจะเห็นว่า มาดู T cal ก่อน T cal ของเราเป็นยังไงครับนะ T cal ของเราคือ 5.629 ก็ 5.6 มันคือฝั่งนี้เนาะ T cal มากกว่า 3.182 จึง ปฏิเสธ H0 และ ยอมรับ H1 นะยอมรับ H1 จบสรุปผลคราวนี้สรุปผล เราก็เอาข้อสรุปมาตอบว่า ผลผลิต ข้าว และปริมาณ ปุ๋ย มีความ สัมพันธ์ กัน ที่ ระดับ นัยสำคัญ 0.05 นะครับ ขอโทษโอเค จบอีกข้อหนึ่งเราลองไป ทำเองนะครับ เราก็ไปทบทวนนะครับเดี๋ยวอาจจะมีช่วงให้ทบทวนเนาะอะไรอย่างนี้เนาะ ก็บทที่8เอาไว้เท่านี้นักศึกษาก็ลองไปทบทวนดูแล้วกันนะโอเคไว้เท่านี้นะครับ